สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชวนมาทำยำขนมจีนนะจ๊ะ ง่ายๆเลยจ้ะ ใส่พริกลงไปนะจ๊ะ วันนี้เรามี นี่จ้า หอมแดง หอมแดงนะจ๊ะ พริกนะจ๊ะ พริกซอยนะ พริกประมาณสามเม็ดนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้น เรามีน้ำนัวนะทุกคน นี่วันนี้เราทำน้ำนัวนะ นี่ น้ำปลาร้าต้มนะคะ ใส่ ใส่มะขามเปียกเนาะ กะปิ ตาลนะคะ เกลือนิดนึง ทุกคนเห็นไหม น้ำนัว เข้มข้นมากเลยนะจ๊ะ เราจะเติมมะนาวลงไปด้วยนะ ทุกคนจะได้แซ่บเนาะอันนี้มีน้ำมะขามแล้วแต่เราจะเพิ่มความจี๊ดจ๊าดซิมเบิงซิมเบิงนะจ๊ะ ซิมเบิงก่อนพี่น้องอืมเปรี้ยวแล้วอีกนะจ๊ะ มะนาว ขาดน้ำปลานิดนึงนะจ๊ะทุกคน นิดเดียวนะ เดี๋ยวจะเค็มมากนะ คนเลยจ้า ชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดนะทุกคน อันนี้เราจะไม่เผ็ดมากนะจ๊ะ อืมนี่ขนมจีนของเรา ทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า แค่นี้พอนะ ได้กินไม่หมดนะคะ น้ำจีนน้ำนัวของเราคลุกเคล้า ถ้าทางจะไม่เผ็ด เราจะเติมอีกนะจ๊ะทุกคน อ่ะ เผ็ดแซ่บไปเลยนะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ หมูยอนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ อันนี้ดีกว่าเนาะ หมูยอที่เราลวกไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คลุกเคล้าเลยจ้าอืมตามด้วย อันนี้ผัก ผักเรามีผักจากสวนนะนี่ทุกคน ผักบุ้งนะ แล้วก็มีผักใบ คะน้าเม็กซิโกนะ แล้วก็เอาแต่ยอดๆนะ ลวกแล้วก็ใส่ลงไป จ้า คน คนคนให้เข้ากันนะจ๊ะ คลุกเคล้า พี่น้องเอ๋ย แซ่บแน่นอนนะจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้าย นี่จ้า เรามีอะไร เรามี ปลานะจ๊ะนี่ทุกคน เห็นไหม ปลาที่เรา ซื้อมาวันนั้นนะ นี่ทุกคน ซาระแหน่ โอ้เรียบร้อยแล้วจ้า ทุกคน ไปกินด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า ไปใส่จานเลยจ้ะ โอเค